สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft
ไม่ครับว่าอะไร SCP
เหรออ้าวเกม SCP นี่เอง เราจะเข้าไปในที่ อะไรนะ Siren Head ใช่ไหม
มีหนอนสะพานกับตูนแคท
ไหนหนอนสะพานนี่ใช่ไหม
ใช่
การ์ตูนแคทอยู่นี่ใช่ไหมอุ๊ยมาซะแล้ว หวัดดีการ์ตูนแคท
ไม่ทำอะไรเรา
การ์ตูนแคทมองอย่างเดียวเลยเห็นเปล่า
ยืน
มองรอบทิศทางเลย
คอหักไว้ไหนก็ดูแคทเนี่ย
คอหักไหม เอ้ยอย่าเข้าใกล้อ้าวตายซะละดูสินะยิ้มแฉ่งเลย อ้าว
ก็ปาดลายอะไรอ่ะ
ฮะ
ลายเขียว
ตัวเนี้ย
ใช่
มันคืออะไรเนาะ ไลออนโอเคเสือ ทาริโอก็เสือ
SCP มีทั้งหมดที่เป็น SCP หมูเพื่อนเป็น Siren Head
ใช่เพื่อนเป็น Siren Head
ทำจากไหน
ขึ้นลิฟต์ก่อนโอ้เลื่อนไปแล้วเห็นป่ะ
ว่าป่าจะไปหาตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลื่อนเล่นเฉยๆ
เอาต่อแหละ
<laughs> จอดแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะ
Siren Head หัวเป็นแบบไหน
เข้าไปดูดิ ว้าว สุดยอดเลย อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอยู่มุม
Siren Head
ตัวอะไรเนี่ย
ทำไมมันเป็น
เอ้ย Siren Head ไฟแดง กลัวเลย น่ากลัวจัง Siren Head ไฟแดง <laughs> น่ากลัว
ป้าป๋าดู Siren Head ธรรมดาก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้อันแรกเหรอ อันแรกเลยนะโอเค
ถอยหลังถอยหลัง จอดที่
จอดแล้ว Siren Head ตัวแรกนะครับ
มันเป็นไง
Siren Head ทรโขง <laughs> ใช่ป่ะ
เอาอยู่ตรงเอา
อ้าวเฮ้ย อ้าวเพื่อนก็อยู่ อันนี้อะไรเนี่ย Siren Head อะไรเนี่ย โทรโขงอยู่นู่นนะเนี่ยนี่โทรโขง
ทำอะไรเด็ก
อ้าวโทรโขงตายเฉย <laughs> นี่ Siren Head อะไรเนี่ย ทำไมมีแต่ปาก
ห้ามโดน
ห้ามโดนเหรอโดนอยู่เนี่ยเหยียบหัวเลยเนี่ยเห็นไหม นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเหยียบหัวเลยเหยียบหัวเลย
ทำไมมันทำอะไรป้าป๋าเด็กยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ
นี่เนี่ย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 
ป้าป๋า
โห
ห้ามเรามาตก
นึกว่าจะแน่อ้าวตายซะแล้ว
<laughs> ยิ้มแฉ่งเลยนะป้าป๋า
ยิ้มแฉ่งเลย <laughs> ยิ้มแฉ่งเลยเนาะ มานี่คือนอนอะไรไม่ใช่นอนสะพาน เมียแคท ใช่ป่ะ เขาเรียกอะไรนะ
กระตูนแคท
การ์ตูนแคทนึกว่าเมียแคท แค่นี้เป็นสัตว์ใช่ไหม
ไม่ทำอะไรเราเลย
ใช่
คอหักเหรอ คอหักไหม
มองหน้าอย่างเดียว
ลองเข้าใกล้
อันนี้คืออะไรทำไมมืดมืด
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ลูกบอลอ่ะ
ใช่มันมีขึ้นตรงเนี้ยเขาบอกว่าเห็นได้แล้ว เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่น
พ่อเล่นเฉย
เขาเล่น เขาตามแป๊บเขาตาม
ก็เล่นด้วยกันดิเข้ามา
หมาหนูเจอแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวพ่อเข้า
มันบอกว่าได้ ป้าป๋ามันบอกว่าได้ เอาออกทำไมเนี่ย
ได้
ป้าป๋ามันบอกว่าได้
ได้คือ
ได้
ได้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 
เอาทำไมยาก เมาไหนเมาเมาเนี่ย
มาแล้วป้าป๋ามาแล้วลูกจ๋า
ว่าไป ทำไมมันกลับด้านแบบเนี้ยป้าป๋า
ก็ลูกกลับร่างทำไมล่ะก็เนี่ย ไม่มีอะไร
ป้าป๋าหนูก็เหมือน
เอ้าใครเอาฟันมาไว้ตรงนี้
ป๋า ดูก่อนปิ๊กกิ้งนิวของ ปิ๊กกิ้งนิว
Picking New ไหน
นี่
นี่เหรอนี่เหรอ Picking New โอ้
โอ้สูงมาก
โอ้ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยยืนเฉยๆใช่ไหม
ป้าป๋าลองไปใกล้มันดิ
ได้ อันนี้คือ แขนยาวหรือขายาว
ไม่รู้
ไม่เห็นมีหน้ามีตาไม่เห็นมีอะไรเลยเหลี่ยมๆ
มันมีหน้าตา
นั่นแหละคือปัญหา มองตรงไหนนอ
ป้าป๋าเข้าใกล้มัน
เอื้อตายเลย
เอื้อ
แค่เฉียดเข้าไปนิดเดียว
เพื่อนใครอ่ะ
เราก็จะตายทันที
อ้าวป้าป๋าเนี่ย ป้าป๋า การ์ตูนด็อกกับการ์ตูนด็อกมันต่างกันยังไงอ่ะ
อ่ะ การ์ตูน box กับ การ์ตูน dog เหรอ
ใช่ ตูนด็อก
box นั่นเป็นกล่อง
ไม่ใช
ส่วน dog ก็เป็นห่มา
ด็อกกับด็อก
dog กับ dog
เนี่ยดูมันเหมือนกัน
อ๋ออีกตัวเป็นหมาอีกตัวเป็นหมอ ใช่ไหม
หมากับหมาดิ
จะหมากับหมาได้ไงหมากับหมอดิ
หมากับหมา ดู
dog แปลว่าหมา
นี่ไง
แล้วก็ dog แปลว่าหมอ
ดู
มันมีสอง dog
ด็อก มันเหมือน
ไหนอันนี้ dog หนึ่งนี่ dog สองเข้าไปดูดิ มาเข้ามาดู อยู่ไหนไป dog หนึ่ง
ด็อก
ดูดิหน้าตาไงด็อกหนึ่ง
ทำลายเราอะ ให้
เออหน้าเหมือนหมา
หรือว่า
เหมือนหมายิ้มแฉ่ง
ที่ทำอะไรเราเนี่ย
พูดง่าย
ใจดีเหรอ
เหมือนเอาตัว การ์ตูนแคทมาใส่เปลี่ยนหน้าเฉยๆ <laughs> ใช่ไหม เปลี่ยนหน้ามันเฉยๆเนี่ยโอ้การ์ตูนแคทชัดๆ
ป้าจ๋าไม่ทำอะไรเรา
เปลี่ยนจากแมวเป็นหมา พอเข้าใจไหม
ใจดีเหรอใจดี
ใจดีเหรอ น่านใจดีตายิ้มแฉ่งด้วย
ใจดี
มาด็อกสองด็อกสอง
คอยาวมาจากไหนเนี่ย
ยีราฟเหรอ
ยีราฟคอยาว
<laughs>
ป้าป๋าตรงนู้น
ไปด็อกสองเนี่ย
ข้อสอง
ด็อกสอง โอ้ก็หน้าเหมือนกันแต่นี้ปากมันจะยื่นมาหน่อยหนึ่ง
ไอ้ทำอะไรเนี่ย
ดู รู้สึกว่ามันจะนั่ง แบบว่าอมทุกข์ <laughs> เพื่อนตายไปแล้ว
เอาเพื่อน ทำไมเพื่อนตายอ่ะ
นั่งอมไปเหยียบมือมันไง
เพื่อนกดตายเหรอ
น่าจะใช่ เห็นเปล่าเหยียบมือตายเลย
ป้าป๋า
มันยิ้มแฉ่งอีกแล้ว <laughs> อ้าวเฮ้ย ไปไหนเนี่ย
ลาก่อนเถอะ
ลาก่อนเลย
เฮ้ยป้าป๋าเลยเร็วเลยเร็ว
เอา ไปไหนเนี่ยเอาเฮ้ยไปไหนเนี่ย
เอ้ยป้าป๋าไปตัวนี้ก่อน วะ
เฮ้ยตัวอะไร โอ้ยิ้มแฉ่งอีก <laughs> มีแต่ตัวยิ้มแฉ่ง
ทำไมยืนอยู่นิ่งๆเฉยๆยืนอยู่นิ่งๆ
มันคืออะไรเนี่ย
เพื่อ
หัวงูอ่ะ ดูไงว่าเหมือนงู เอื้อ
กูเลยว่าเลย งูกินตาย
อ้าวไปไหนนะ
อยู่นี่
เพื่อนลูกไปไหนเพื่อนลูก
อยู่ไกลๆเนี่ย
อยู่ไกลเลยเหรอ
ใช่ มาเลยมาเลย
เอ้ยกลับทำไมเนี่ย
เจ๊
อ้าวไปไหนล่ะ
ขอตายก่อน
เพื่อนลูกหาย
ออกแล้ว เอาอยู่นี่ ฟ้า
อ้าวถอยทำไม
ฟ้าอยู่นี่
อ้าว
ไปทำไมตรงนู้นน่ะ
อันนี้คืออะไรปลาวาฬเหรอ
มาดิอย่าพูดอย่าพูด เอาทำไมจะไม่ได้อ่ะ
เออว่ะ <laughs> เหยียบหัวไปด้วย
เย้
<laughs> เออเหยียบหัวด้วย
เอา เดี๋ยวเบื่อป้าป๋า
แสดงว่าใส่เหยี่ยวไว้ใช่ไหม
ป้าป๋า
ผมแข็ง
ดูตัวนี้ก่อนได้ไหม
อันไหน
ป๋าจะเล่นอะไรเนี่ย
อันไหนลูก อันนี้อะไร ไหนอยู่ไหนมุมนี้
เฮ้ย
มาแล้ว
มายิงมายิงป้าป๋ามายิง
เอา เอาปืนยิง โอ้เหมือนคาวบอยเหมือนพวกอะไรนะ
ป๋า มายิง ตาย
เออตายสิ มีปืนไว้ทำไมอยากรู้ยัง <laughs> ยิงไม่ได้
ตัวอะไรเนี่ย
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ป้าปาหนูเป็นตัวอะไรอ่ะ
เอาอยู่ไหนเนี่ย
หนูอยู่นี่
เอาไปเปลี่ยนตัวมา
ใช่ เห็นแล้ว
หมีเหรอ
ใช่
หมี เป็นหมี ไหนลองดูดิเป็นอะไรได้มั่ง แคทแมว อันนี้อะไรฟัน อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้คอยาว
มันคือปิ๊กกี้มิว มีล็อกนะจะบอกให้
เหรอ
ป้าป๋าลองเข้าไปในอันนี้สิ
เข้าไปในไหน
น่ะเนี่ยลองเข้าไปดู
เข้าได้
ใช่ อ้าว
อ้ว ตายเลย
ทำไมขึ้นเข้าไปได้
เออเพื่อนเข้าไปได้
ป้าป๋ามันต้องมีอันนี้ขึ้นมาทำไมป้าป๋ามีขึ้นมาแล้วยังไม่ได้อ่ะ
อันไหนอันนี้เอ้ยใครเนี่ยมันแปลงร่างเป็นอะไร หลุมดำเหรอ
ป้าป๋าหนูอยู่นี่ยังเล่นอยู่เลย ป้าป๋า
อ๋อ
ดูนี่ ป้าป๋าเราจะสู้กับตัวนี้ได้ไหม
สู้กับตัวไหน เอาเข้าไปไหนเนี่ย
อยู่นี่แล้ว ป้าป๋าแปลงร่าง
อันนี้เหรอ เจอละเจอละ จะแปลงร่างเป็นอย่าง
ทราบเลย
ไหนอยู่ไหนเนี่ยอ๋อรู้แล้วตัวอะไร งูหางกระดิ่ง
ป้าป๋าห้ามเราเข้าใกล้ยังเราไม่ตายเลย
เหรอ
น่ารักดีนะ
น่ารักเอาไปเลี้ยงดิ
อยากเลี้ยงอ่ะอยากเลี้ยง
แสดงว่าปีนขึ้นไปดิ <laughs> ปีนขึ้นไปได้
เหยียบหัวกัน
เหยียบหัว
อู้สูงมากตรงนั้นเราเอาปีนต้นไม้ไม่ได้ ต้นไม้มันให้เราตก เอาทะลุได้ด้วย ทะลุได้ด้วย
<laughs> ทะลุต้นไม้
เอาทำไมหนูนอนอยู่อะ
ต้นไม้มายา
ป้าป๋าเมื่อกี้หนูนอนอยู่ตรงอับแดดอะ
นอนใต้ต้นไม้เหรอ นี่คือบ่อใช่ไหมบ่อ
ลื่น ลื่นลื่นมาก นี่เล่นน้ำเลย ป้าป๋าห้ามเราอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกับตัวนี้ได้ไหม
เราจะออกยังไง
ก็ตายไง เอา
อ้าว
ทำไมหนูมี
ตอนเป็นแยกชิ้น <laughs> แยกชิ้นเลย
เห็ดยินเลย หนูมีตรงนี้แน่ๆ
3 ตัว
สามตัวเลย ป้าป๋าหนูอยู่ไทยลุงเทสอะ
เนี่ย
ออก
<laughs> ตายเท่
ป้าป๋าหนู ออกแล้วป้าป๋าหนูออกแล้ว
Siren Head ไหน ออกไปไหน
ออกไปเล่นเกมใหม่
ด้านใหม่อ่ะ
ตอนนี้ไง แต่อะไรก็ไม่รู้มีคอซิล่าอยู่
โอเคได้
ขอเล่นก่อน
ด้านใหม่